สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ Smart Energy พาท่านผู้ชมไปที่การประชุม คอป ยี่สิบหก ณ เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ค่ะ มีผู้นำจากทั่วโลกนะคะ เกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศนะคะ มาร่วมประชุมค่ะ คอป ยี่สิบหก นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือการประชุมสุดยอด รัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ซึ่งเป็นความหวังค่ะ ว่าจะแก้ปัญหาโลกร้อนให้กับมวลมนุษยชาติค่ะ อังกฤษนะคะในฐานะประเทศเจ้าภาพในการจัดประชุม คอป ยี่สิบหก ครั้งนี้นะคะ อังกฤษตั้งเป้าหมายค่ะว่าจะเป็น Net Zero ก็คือปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ได้นำเสนอยุทธศาสตร์ระยะยาวนะคะ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายนะคะ Net Zero นะคะ ก็คือปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า ค่ะ
ผมมาร่วมประชุมวันนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าประเทศไทย ให้ความสำคัญสูงสุดกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยไทยพร้อมจะร่วมมือกับทุกประเทศและทุกภาคส่วน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันในการแก้ปัญหาครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของโลก เพราะภารกิจนี้ก็คือความเป็นความตายของโลกและอนาคตของลูกหลานพวกเราทุกคน วันนี้ผมมาพร้อมกับเจตนารมณ์ที่เป็นความท้าทายอย่างยิ่ง ว่าประเทศไทยจะยกระดับการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศอย่างเต็มที่ และด้วยทุกวิถีทาง เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมาย ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า ขณะนี้ประเทศไทยนำแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี มาเป็นยุทธศาสตร์แห่งชาติ เพื่อนำไปสู่การปรับกระบวนทัศน์และพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ทำลายระบบนิเวศ
ไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ กับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะ จากเมืองกลาสโกว์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านปลัดคะ
สวัสดีครับคุณสร้อยฟ้าครับ สวัสดีครับ
ท่านปลัดคะบรรยากาศที่ คอป ยี่สิบหก นะคะ ที่นายกรัฐมนตรีของไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ
บรรยากาศที่กลาสโกว์สกอตแลนด์นะฮะที่ผมไปประชุมคอปเนี่ยมาหลายแห่งแล้วนะฮะเจ็ดแปดหนที่ผ่านมาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่มีผู้นำประเทศนะครับมาประชุมเยอะมากนะครับวันแรกที่ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเจตนารมณ์นะของประเทศไทยนะครับมีผู้นำประเทศมาทั้งหมดเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศนะครับผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ชัดมากนะครับของโลกที่ผู้นำทุกประเทศนะครับก็ให้ความสนใจแล้วก็มีเจตนารมณ์ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องภาวะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างแท้จริงท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแสดงให้เห็นความตั้งใจของประเทศไทยครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นการยกระดับการทำงานเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยต่อชาวโลกเลยนะครับ
ค่ะ ประเทศไทยกำหนดเป้าหมาย carbon neutrality เนี่ยปีไหนคะ
การที่ประเทศไทยประกาศว่าเราจะกำหนดเป้าหมาย carbon neutrality ปี สองพันห้าสิบ
ค่ะ
และปี สองพันหกสิบห้า เนี่ยเป็น net zero carbon คือความหมายง่ายๆคือว่า สองพันห้าสิบ เนี่ยภาคปลดปล่อยที่เราปลดปล่อยเรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับเรื่องของภาคการดูดซับมันจะต้องมา balance กันหมายความว่าปล่อยร้อยกับดูดซับร้อยมันจะถือว่าพอดีกัน สองพันหกสิบห้า เราจะไม่มีการปล่อยเลยเท่าศูนย์เลย
แนวทางในการขับเคลื่อนได้อย่างจริงจังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
แนวทางที่จะเป็นเข็มทิศเดินทางไปสู่การแก้ไขปัญหาเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะครับซึ่งผมจะสรุปว่าหนึ่งนโยบายของภาครัฐต้องชัดเจนอันนี้ชัดเจนประเทศไทยบอกประกาศแล้วนะเรา
ค่ะ
สองพันห้าสิบ Carbon Neutrality
ค่ะ
สองพันหกสิบห้า Net Zero Carbon อันนี้คือนโยบายที่ไอ้คำว่านโยบายภาครัฐเนี่ยมันต้องประกอบด้วยหนึ่งกฎหมายระเบียบอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องมันจะต้องเอามาดูทั้งหมดเลยต้องมาสังเคราะห์เลยว่าอะไรที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาก็ต้องแจกแจงว่าหน่วยงานไหนจะเข้าไปรับผิดชอบเรื่องที่สองเรื่องของภาคประชาสังคมภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคประชาชนต้องเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงการสร้างการรับรู้ส่วนที่สามภาคของ funding เรื่องของเงินเนี่ยในการลงทุน
ค่ะ
สุดท้ายเรื่องที่สี่เรื่องเทคโนโลยีอันนี้สำคัญ
ค่ะ
สี่เรื่องนี้ต้องไปด้วยกันทั้งหมดคือเข็มทิศนำทางที่นำสู่การแก้ปัญหา
ส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไรคะ
กระทรวงทรัพย์ก็จะอยู่ในส่วนนโยบายภาครัฐเรื่องของ carbon sink การปลูกป่าเนี่ยซึ่งจะต้องเป็นคนที่ต้อง
ค่ะ
absorb คาร์บอนเนี่ยทุกคนก็ต้องวิ่งมาหาพื้นที่อันนี้เราเก็บเต็มๆอุทยานป่าไม้ป่าชายเลนนะเราจะให้ส่งเสริมให้เอกชนเข้ามาร่วมในการที่จะเก็บคาร์บอนยังไงอันนี้คือสิ่งที่ต้องต้องทำแต่เรื่องของการมีส่วนร่วมทางกระทรวงทรัพย์ก็ต้องหาแนวทางก็ต้องทำเป็นคู่มือเนี่ยให้ประชาชนได้เข้าใจร่วมกันส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงพลังงานคมนาคมก็จะแจกแจงไปแต่ละส่วนที่เข้าไปรับผิดชอบนำไปสู่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้
ท่านปลัดคะความจริงจังของนานาประเทศในการประชุม คอป ยี่สิบหก ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเข้มข้นมากกว่าปีก่อนๆไหมคะ
จริงครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าทุกอย่างที่มีการพูดออกไปทุกประเทศนะผมก็นั่งฟังทุกหมดนะฮะ
ค่ะ
ก็ทุกคนก็แสดงเจตนารมณ์ท่านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าโลกใบนี้มีใบเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องของพวกเราที่เป็นคนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยต้องทำงานวันนี้เพื่อแก้ไขปัญหาให้ลูกหลานเราในอนาคตหัวข้อสำคัญที่จะเป็นไฮไลท์ที่สุดนะฮะก็คือเรื่อง Article หก ใน Paris Agreement ถ้า Article หก จบกลไกต่างๆเนี่ยมันจะมีมาตรฐานที่ทั่วโลกต้องเอาไปปฏิบัติทั้งหมดซึ่งท่านวราวุฒิศิลปอาชานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ก็จะเข้าไปพูดตรงนี้แล้วก็จะมีการหารือกับรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้องแต่ละประเทศต่อไปครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะท่านปลัดคะ ท่านผู้ชมคะทุกภาคส่วนในประเทศไทยนะคะต้องให้ความร่วมมือกันค่ะจึงจะสำเร็จได้นะคะโดยเฉพาะภาคประชาสังคมภาคประชาชนนะคะในการช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อส่งต่อโลกที่สวยงามนะคะให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ ท่านผู้ชมคะจากการประชุม คอป ยี่สิบหก นะคะจะเห็นได้ว่าจากนี้ไปนะคะธุรกิจด้านพลังงานหมุนเวียนการอนุรักษ์พลังงานยานยนต์ไฟฟ้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะรวมถึงการปลูกป่านะคะจะคึกคักมากขึ้นจะมีการส่งเสริมมากขึ้นนะคะเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะเราจะได้เห็นบริษัทใหญ่ๆนะคะเขาออกมาประกาศนโยบาย Net Zero นะคะหลายๆองค์กรเริ่มขับเคลื่อนตรงนี้แล้วนะคะเมื่อโลกต้องการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนอย่างก้าวกระโดดนะคะบางจากเองค่ะบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเขาชวนร่วมสัมมนา Exponential Path to Net Zero สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา หนึ่งร้อย คนค่ะเป็นมนุษย์ไร้คาร์บอนเป็นการสัมมนาในรูปแบบ Hybrid Conference เชิญผู้สนใจร่วมหาคำตอบและหาทางออกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero อย่างก้าวกระโดดได้อย่างไรพร้อมอัปเดตเทรนด์โลกและเทคโนโลยีล้ำๆนำโดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ ซี อี โอ ของบางจากรวมด้วยวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศค่ะ ด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะขานรับเทรนด์นโยบายพลังงานสีเขียวนะคะร่วมผลักดันประเทศมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนนะคะเตรียมขยายโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดนะคะสิบห้าโครงการค่ะทั่วประเทศเลยนะคะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ค่ะ คุณบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.บอกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหรือ Hydro Floating Solar Hybrid ขนาดกำลังการผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์เริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์แล้วค่ะเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วยเสริมความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันต่อปีตอบโจทย์พลังงานสะอาดช่วยลดภาวะโลกร้อนพร้อมกันนี้กฟผ.ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนโดยเตรียมเปิดตัวโรงไฟฟ้าแห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ซึ่งจะช่วยสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับชุมชน จากผลสำเร็จของโครงการนี้ กฟผ.เตรียมเดินหน้าโครงการต่อไปที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น กำลังการผลิต ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์ และพื้นที่เขื่อนอื่นๆของกฟผ.อีก สิบห้า โครงการทั่วประเทศ รวม สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ เพื่อเร่งผลักดันให้ประเทศไทย บรรลุเป้าหมาย การปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ ก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างยั่งยืนโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีจุดเด่นที่สามารถผลิตไฟฟ้าทั้งจากพลังงานแสงอาทิตย์ในเวลากลางวัน และพลังน้ำจากเขื่อนในช่วงเวลาไม่มีแสง โดยนำระบบ อี เอ็ม เอส Energy Management System ร่วมกับการพยากรณ์อากาศมาควบคุมการบริหารจัดการ เพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพให้กับระบบผลิตไฟฟ้าลดข้อจำกัดของพลังงานหมุนเวียน โรงไฟฟ้าแห่งนี้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบ่งออกเป็น เจ็ด ชุด บนพื้นที่ผิวน้ำในเขื่อน ไม่ถึงร้อยละหนึ่งของพื้นที่อ่างเก็บน้ำทั้งหมด โดยเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์และทุ่นลอยน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดค่ะ ท่านผู้ชมคะ การใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะ ไม่ปล่อยมลพิษนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ค่ะ การสร้างสถานีอัดประจุไฟฟ้า เป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เพื่อที่จะรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ปตท.นะคะ เขาเปิด อี วี Charging Station ขานรับเทรนด์ของรถยนต์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมาย หนึ่งพัน เครื่องนะคะ ในปีหน้าค่ะ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า หรือ On Ion อี วี Charging Station ที่ดำเนินการในเชิงพาณิชย์แห่งที่ สาม อย่างเป็นทางการ ณ อาคารจอดรถศูนย์ Energy Complex โดยสามารถรองรับยานยนต์ไฟฟ้าได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด ช่องจอด เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานรถยนต์ อี วี ตอบโจทย์เทรนด์การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณนพดลบอกว่า ปตท.ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของพลังงานสะอาดที่ช่วยลดภาวะก๊าซเรือนกระจก นำพาประเทศไทยมุ่งสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ ที่นอกจากการพัฒนาภาคการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแล้ว ยังมุ่งขยายเครือข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์ On Ion ในพื้นที่ศูนย์การค้า โรงแรม อาคาร สำนักงาน นอกจากนี้ ปตท.ยังมีการให้บริการติดตั้ง พี ที ที อี วี Charger ในที่พักอาศัยด้วยค่ะ